พี่น้องมาเบิงพามาเบิงมาม่าเกาหลี6ยูโร7ยูโรอยู่ช่องได้อพี่น้อง อยู่ฝรั่งเศสมาม่าเกาหลี อันนี้คือมาม่าไทยเอาไปแล้วเนี่ย อันนี้มาม่าไทยด้วยค่ะ มาหาน้ำปลาพี่น้องข่อยบ่พ้อน้ำปลาจอย พอได้วุ้นเส้นเมืองของบ้านเฮาได้นี่ มีหยังมีน้ำจิ้ม พันไทยเนาะและที่สิง อยู่หางอูช่องน้ำมันหอย น้ำมันหอย น้ำจิ้มไก่ น้ำตำบักหุ่งก็มี ให้เบิ่ง คือบ่มีล่ะ อันนี้เห็ดหูหนูแห้ง น้ำปลาบ่มีพี่น้อง อันนี้ของเห็ดอัน แผ่นแห้งเห็ดหูโลพันตองเนาะ เห็ดปอเปียะแห้ง ไม่มีเลยค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้คือหม่องขนม เขาก็บ่เห็นมีแต่ ว้าย แนวใด พาพี่น้องไปเบิ่งซี้น บกฝรั่งขายโลละ399หม่องนี้ถือก็แถวบ้านข่อย บ้านข่อย7ยูโร อันนี้399หมากบก ข่อยมักกินหมากสมองพี่น้องแซ่บแซ่บมันๆแต่เก่าน่ะ เขาให้ผู้เฒ่ากินได้แสดงว่า <laughs> แม่นแล้วเด้อพี่น้องนี่มักกิน ข่อยมักมันสดจังสิออกใหม่ๆนี่ แซ่บหลายพี่น้อง หมากบกฝรั่ง หนามันแล้ว ไปเก็บบ่ทันฝรั่งแม่มาเก็บอยู่ห้างข่อยบ่มีไผญาติ <laughs> หมากนัว หมากนัวสดๆเลยนี่ เอาไปหลายๆมื้อนี้ ไปมักกินแม่ไปหลายๆโลด มีประโยชน์เด้อพี่น้องบำรุงสมองคลายเครียดแก้ความดัน ของมักข่อย หยิบเอาหยิบเอาไปสั่งแล้วก็จ่ายบัดนี้ โอ้อันนี้หมากพุนแล้วเอาหมากพุนกัน หมากพุนถุงอยู่ใส่ล่ะ หมากทันใหญ่พี่น้อง หมากทันใหญ่ หมากทันฝรั่ง เอาสีใดดีมีหลายสีมีสีเหลืองสีดำ เอาสีใดฮึ สีแดง สีเหลืองก็แซ่บ เอาสีเหลืองเนาะ สีใดก็คือกันหมด เอาผสมสี นี่ ก็สิผสมสี อันนี้สีนี้พร้อม เดี๋ยวเอาถุงมาผสมสี สีแดง สีดำมีแล้วนะอยู่บ้าน ฟ้าวหยิบเอาก่อน มาผู้เดียว เมลานี่สิไปหาเมลานี่ สิบ่ทันเมลานี่อยู่โรงเรียน สีแดง หน้ามันพี่น้อง หมากแอปเปิ้ลโลเท่าใดหนอ ว่าแอปเปิ้ลหลายๆ เบิ่งหมากแอปเปิ้ลพี่น้อง โลเท่าไหร่เอ่ย แอปเปิ้ล from โล 199 ถุงอยู่ไสล่ะ ถุงข่อยอยู่ไสล่ะ หาถุงมาพุ่นน่ะพี่น้อง หมากแอปเปิ้ลน่ะ แอปเปิ้ลเขียว โอ้ 199 แม่นเบิดเลยพุ่นน่ะ อันนี้หม่องแอปเปิ้ล ขอไปเอาถุงก่อนเด้อพี่น้อง เอาถุง ลูกไผให้ ว่าแม่นลูกข่อย ลูกข่อยใหญ่แล้ว อะ นี่ถุง ถุงเป็นแบบนี้พี่น้อง เบิ่งนี่ จะเอาแอปเปิ้ลแดง มีทุกแบบเลยนี่ พุ่นน่ะพี่น้อง แอปเปิ้ล ไปตัดกินกล่อมๆ 2 ยูโร 70 80 โลหนึ่งพี่น้อง ไปบัดนี้ก็สิเอาไปชั่งก่อนเด้อพี่น้องจ๋า ไปชั่งก่อน นี่ปลาหมึกกระดองพี่น้อง นี่กระดองสัน กระดูกสันหลังของชาติ คืออันนี้หม่องปลาเด้นี่พี่น้อง มาเบิ่งหม่องปลา ข่อยมาเอาปลาสองโต เอาปลาไปนึ่งสองโตพี่น้องจ๋า อันนี้ปลาหมึกสดๆ อาหารทะเลคือบ้านเฮาเนาะ รอจ่ายพี่น้อง รอจ่าย รอจ่าย เป็นเดี๋ยวโลกเล็ก <laughs> อยู่ห้าง รอจ่าย ฟ้าวไปหับเมลานี คืองวกว่าติ งวกโลกเล็กว่ามีคนข้างหลังบ่ ไปพี่น้องเข้าบ้านเด้อบัดนี้ เบิ่งของได้ ช้อปปิ้ง ได้ผลไม้อะยะ โอ้ ได้ถั่วงอกพี่น้อง ได้ถั่วงอก อันนี้ปูอัดฝรั่ง ได้ถั่วงอก ถั่วงอกพี่น้อง 1.50 มูลค่า ถั่วงอกบ้านเฮา เดี๋ยวมีแต่น้ำต้องฟ้าวกินนะพี่น้อง มันสิเน่า ได้หมากนัวพร้อม หมากบกฝรั่ง ซื้อหมากบกฝรั่ง โอเคพี่น้อง เจอกันอยู่บ้านจ้ะ